อิหยังที่ว่าเราอยู่บ้านโซนน่ะ
วันนี้
บ้านสโนบอก
อืม
ละ
สวัสดีครับ
สโน
อ่า FC ทุกๆคนนะครับ
ที่ว่าผู้ว่าแม่แม่ยิ่งที่ว่าเราลำมวนๆน่ะ
ตอนนี้ ผมก็
โอ้กูบ้าไม่ยิ่งน่ะ
มา
เออที่
มามา
สิอยู่สิ
เฒ่าๆนั่นแหละ
เขาเรียกว่าอะไรดีมา
ที่
หอจัน
มาพบ
ว่าใส่ที่
มา
แบน
ว่าใส่แว่นตานั่นน่ะนะ
เจอสามเณรมะเดี่ยวแล้วที่หลาย ๆ คนอยาก
โอ้มันหลายเด้
จะเจอกันนะครับ
แม่นโอ้ยจักเราที่ว่ามักถือกันกับครูบาตูดีๆน่ะนะเขาใหญ่น่ะ
จะปะทะองค์อิงหน่อย
แล้วลำมวนๆน่ะนะว่าโอ้ยข่อยบอกชื่อเราครูบาตู
อืมได้ได้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ อันนี้
แก
อันนี้มาเที่ยวเนาะแล้วก็มาหาเณรเดี่ยวด้วย
กูบากูบาหม้อหลาย
ก็
ใช่ไหม
ครูบาตูเคย
ไป
มาหาเรียนเดี่ยวเมื่อกี้ไปแล้วชุดหนึ่ง
บอกชื่อข่อย
อ๋อมา
นี่มาอีกตอนนี้มีอีกสองชุดนี่
อ๋อ
เมื่อวานก็ทั้งวัน
อ๋อทั้งวันด้วย
FC เข้ามาทั้งวันมาอย่างนี้แหละทั้งวันมานั่งคุยด้วยทั้งวัน
คอยไปเล่นหม้อบ้านเจ้าบ้านช้าง
อ๋อ
มาหาส่วนมาก
บ้าน
อ๋อ
ก็จะเป็นรุ่นนี้
สามขาบ้านช้าง
เอาเมื่อวานนี้เณรอยู่เหรอ
อยู่เอ้ย
อ๋อ
หม้อบ้านสามขา
เมื่อวานเมื่อวานไม่อยู่วันก่อนวันก่อนนะพูดผิด
คอยไปเล่นหม้อคอยบ่ฮู้จักครูบาตูคอยจื้อก่อนนี่ล่ะจากบ้านสามขาครูบาตูแล้วล่ะอีหลี
เมื่อวานไปอำนาจ
รับมวนเนาะ
เออโอ้ยลำมวย
แล้วก็สไตล์
บ่อยาก
เรียนน้ำกันนี่เรียน
การพูดก็
คอยบ่อยาก
น้ำกัน
จะพูด
ย่องที่คอยซื่อๆดอก
ค่ะค่ะว่านอนนอนโอ้
เหมือนชาวบ้านแหละแต่ว่าก็จะมีสอดธรรมะสอด
ยประมาณ
อ๋อ
แทรกไปด้วย โยมก็เลยชอบ
กับเขาวกับน้ำก็จะนอน
อ่า
โยมก็มาหาทั้งวัน
สิ
อืม
เขาจะอยู่บ้านสามขาบ่โอ้
อ่า เอาเณรครับ เณรเอาจากทีมงานสาวน้อยครับเณรเดี่ยว FC บอกว่าต้องมาหาเณรเดี่ยวเลยถ้ามาวัดสักกำแพงใหญ่
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ใช่ วันนี้มาถ่าย
นี่แหละ
MV ครับเนี่ยนี่ผู้กินกลับเนี่ยครับ
เนี่ยอุ้งอิงมาแล้วนะ
นี่ผู้กินกลับ
กับ พวกกินกับ
อ๋อทัก
พอไปล่ำให้พังแน่
เฮ้ย
พอไปล่ำให้พังแน่สาวน้อยเพชรบ้านแพง
สาวน้อยพวกแท่ง
อืม
ในทีมงานสาวน้อยเพชร
มาจากนอก
เดี๋ยวอุ้งอิงกำลังกำลังแต่งหน้าครับ
บ้านแพง
เดี๋ยวกำลังมา มาถ่าย MV
เออเดี๋ยวมาพออุ้งอิงอีก
อ๋อ
เขาคือบ่ฮู้จัก
แน่เนอะมือนี้โอ้
เขา
เพิ่
ยบุญ
คือบ่ฮู้จัก
นไอ้ไม่
หลาย
กันเขาโอ้เขาคือบ่ฮู้จัก
เดียว เพิ่นว่านิมนต์เณรเดี่ยวไปเป็นพระเอก MV เพิ่นมาถ่าย MV ได้มื้อนี้พร้อมบ่ล่ะ
เออ
โอ้ยไปรับครูบาจูมาอยู่น้ำข่อยนี่
สัง เน้นเน้นเน้นทักทาย FC สาวน้อยหน่อยครับเนี่ยว่า
โอ้ยสิให้ข่อยทักทายจังไดข่อยยังเว้าบ่เป็นอยู่
นี
เจริญพร FC ว่า
่
อ่าจะเริ่มพรอยู่ดีมีแห่งกันทุกผู้ทุกคนเด้อพอออกไม่ออกเอ้ย
เอา
ที่สาวน้อยให้เพียง
สาวด้วย
เออวัน
มี FC สาวหน่อยนั่งข้างหน้า
เออ เอา
ข่อยบ่ฮู้จักข่อยใช้สาวหน่อยเพิ่น
มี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 อะไร
อยู่อันอยู่งานศพนั่น
โอ้ ยคำเมียไปวัดข่อยเพิ่นว่าข่อยสิหาของไปให้ครูบา
หมากกะหลายหมากเข้ามาแต่อันนั้น
อืม
เข้ามาแต่ระยองเนาะหมากกะหลาย
บ่
บาตูตะ กินเบิดมือเบิดขึ้น
เดี๋ยวเพิ่นก็มาเบิ่งสาวน้อยเป็นตาแพงแล้ว
แมลงอยู่
เออนี่เขาเปิดเจ้าเบิ่งเบิ่งมื้อเช้าไงไปบัดฮะ
เอ่อโคกจาน แม่นบอกจานเซนชัย
อ๋อจารย์สัญชัยครูสัญชัย
สมภารมาตรงนั้นแหละเมื่อกี้มาจาก
บางสนงมา
อ่
ก
มา
า
ติกา
แพงก็เลยมาเลย
ก็แต่หมู่เขาบ่ฮู้เด้นี่มา
มาเฮ็ดบุญ
เออเอ
นี่
มาเฮ็ดบุญ
ก็
อ
ก็เลยมาเลย
บอกบอกเขาว่าอัน
ฝากไว้นะ
เพราะไอไอไอว่ามาเด้อมาเด้อคือรถไปเบิ่งสาวน้อย
ที่รถไฟ
เออ วันนี้เล่นอยู่บ้าน
นั่นแหละอยู่จานแสน
อ่าอ่
ทายให้น้ำเนี่ยเด้
ชัย
า
อ
เอามือนี้อยู่บ้านบุญบ่
อยู่บ้านกูว่านครับหนาอบตอาจารย์
อะไปเรียนบ้านกูบ่มื้อนี้
หนาอบต
แสนชัย
บ่บ่แม่นครูบากูก็ไปอยู่บ่
ไป มาอยู่
เนนไปไหมวันนี้เนนไปไหม
เบิ่งหมอลำบ่เป็น
ไป
เนน
ไป
เบิ่งหมอลำบ่เป็นเจ้าอุ้งอิงก็ยังบ่รู้จัก
เอาไหนออกคลิปว่าอยากได้อยากฟังอุ๋งอิง
อื้อหือบ่เอามานำจักเทื่อ
คลิปเก่า
อื
อืมเพิ่นมาอยู่ใด
ม
เดี๋ยวเขาสิมาอยู่
มื้อนี้ อุ๋งอิ๋งน่ะมาอยู่ใดเพิ่นว่าอั่นนิมนต์เณรเดี่ยวไปเป็นไอ้พระเอก MV คู่กับอุ๋งอิ๋งว่าซั่น
อืม
เฮ็ดจั่งใด
วันนี้เนาะเนนเป็นพระเอกได้ไหม
ตอนนี้ตอนนี้ใจข่อยว่าท่านอยากอยากสนใจหมอลำข่อยกำลังเข้าข่อยกำลังเข้าเรื่องมันอยู่ตอนนี้
อ่า อ๋อครับ
เออข่อยบ่เคยเห็นจักเทื่อบอกอุ้งอิงมาแหน่บ่เคยเห็นหน้าจักเทื่อ
อ่าอยากปะทะกันหน่อย
เดี๋ยวเราสิมาอยู่เขาสิมาอยู่มื้อนี้
อืม
เดี๋ยววันนี้ครับมาวันนี้มา แต่เมื่อวานนี้ผมก็มานะทำไมไม่เจอเนนเนี่ย
เน้นสอบว่าเน้น่
เมื่อวานบ่อยู
อืม
เน้นไปอำนาจ
เมื่อวานไปเอางานพ่อลบมาก็ไปเบิดมือประจำสอบนำครูบาอาจารย์
อำนาจ อืม
อืม
ประจำสอบ แล้วก็ยามบ่ายก็
ปิดเทอมมาตีนี่
สอบแล้วก็เดี๋ยวฟังอาจารย์เพิ่นประกาศก่อนฟังอาจารย์
ยากว่า
ผอ
ยากว่าแน่
บ่ยากบ่ง่ายบ่มีอิหยังมาด้วยง่ายๆดอกไม่ออก
สิติดศูนย์บ่
ผิดสูงก็บ่ว่ากันเพราะว่าเราจะมีความผิดพลาด
ติดศูนย์ก็แก้ได้เนาะบ่ติดดอก
ติดมศนี่หมายความว่าจั่งใด
เก่งปัน
มสกับมดติดสอบ
น้อย ไม่ใช่มศนี่คือมา
อ่ะ
มามาเรียนสม่ำเสมอ <laughs> ติดขอรอนี่ เข้าเรียนสม่ำเสมออืมขอรอนี่ไม่ใช่ขาดเรียนนะ
จะพอเมื่อไว้โอ้ข่อยอยากให้เจ้าไปไหว้ข่อยเนี่ยครูบากูนั่นสมัยอยู่ระยองแล้วสั่งข่อยสั่งคักสั่งแหง
โอ้เดี๋ยวสิพามาหา เอาเบอร์โทรมา
อาถึงยังเออโทษไม่เบิ่งกันน่ะโทรหาครูบากูเบิ่งข่อยบ่ได้เอาโทรศัพท์มา
โทรศัพท์ของแม่เจ้า บอเบอร์โทรเน้นนะ
เบอร์โทรข่อยก็มาสิจดให้
บอบอกมาเลย
เออเอาฟังเอาเด้อ
เรือเทศแน่นบ่
เออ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 เอาเปิดโทรศัพท์
บอแมนเนี่ยอันโทรโทรโทรสุ่มสี่สุ่มห้า
แต่ว่าแต่ว่าก่อนสิรับบ่รับกับบ่หูเด้อเออ
ออกสื่อนะเนนออกสื่อได้นะ
คือเรื่องก็ได้
ออกสื่อนะ
ออกซื้อจากไปต่อไปเดี๋ยวสิโทรหาเด้อบาด
ศูนย์เก้าหก
นั่นเดี๋ยวก่อน
เอา
ห้าหกห้า
ขอปิดเสียงก่อน
ศูนย์เก้าหก
สองเก้าแปดเจ็ด
ห้าเท่าไดก็
ห้าหกห้า
ห้าหกห้า
สองเก้าแปดเจ็ด
เลขงาม
เก้าแปดเจ็ด
ตัวได้ละซื้อให้
อะไรนะ
งาม
เก้าแปดเจ็ด
เก้าแปดเจ็ด
สองเก้าแปดเจ็ด
เก้าแปดเจ็ด
สองเก้าแปดเจ็ด
เก้าแปดเจ็ด
แต่จะมาเข้าแปดเจ็ดเองนะเอาร่างหนึ่งของคุณลุง
เออนั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะ
เนนขออนุญาตออกสื่อเนี่ยเบอร์โทรเนี่ยได้ไหมเนี่ย
ได้
โอ้ขอบคุณครับ
แต่ว่าไม่ต้องโจทย์นะใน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 
เนนใช้โทรศัพท์ยี่ห้ออะไรอ่ะ
บ่ได้รับบ่มีไผรับเด้อ
อืมงั้นเพราะว่าเอาพวกเขาแบบพวกคือเอา
คอ
ว่างสายก่อน
มันไม่ค่อยเอามา
เซ็นเตอร์แล้วสิโทรมาก่อน
โทรศัพท์ไม่ค่อยถือ
เออก็เจนเจอแล้วถึงโทรมาหาผมก่อน
อืม อืม
หาก็ว่าเงินคอยบอกว่าจักแหละ
นิมนต์นิมนต์เณรเดี่ยวมาเป็นผู้บริหารคอลเซ็นเตอร์ปฏิวัติ
ก็มาก็คือว่าคุณสั่งของไว้ว่ากัน
ไม่ได้ใช้อีกแล้วนะ
ว่าไม่ใช่หรอพ่อ
เมืองหลวงเมืองน้อย
เมืองหลวง บ้านเมืองหลวงอยู่อยู่ทางนั้นบ่บ้านทางกวกว้างอ่ะบ่โอ้บ้านเมืองหลวงขอกับไปบอกคือผ่าอยู่อือ
หัวท่าน เดี๋ยวถ้านั่งอยู่เนี่ยโยมมาหาทั้งวัน
อืมเอาแล้วเนนไม่เข้าเรียนเหรอ
รอบเสร็จแล้วครับ
สอบสอบเสร็จแล้ว
อ๋อเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เกรดสี่พุ่นเด้
อืม
เขาเหรอวะ
เบาเอาเนาะ
เขาก็ท่านติดตาอยู่สอบวิชาเพิ่นก็ได้สิบเอ็ดคะแนนหนึ่งมีสามสิบคะแนนคอยหูแล้วว่าคอยสิได้ศูนย์จากแล้ว
เน้นเดี๋ยว
แก่ไหมแก่ไหม
อืม
เน้นผม
ต้องหาค่ายมาขึ้นแล้วแล้วนี่
เน้นเดี๋ยวผมขอตัวไปถ่าย MV ก่อน ขอพรนะครับ ขอพร
อาไปสาธุให้ดูดีมีแฮงความเจ็บอะไรความไข้อยามีไร่ชดบ่เนี่ย
ถ่ายวิดีโอ
ไร่ชดบ่
อ่าถ่ายวีดีโออัดลง
บ่
YouTube
โอ้อาให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บอะไรความไข้อย่าด่วนมากคือคือเงินกับปานใดให้ได้สมพรปรารถนาอยู่ดีมีแฮงนักขี่เรียนจีอย่าจะบกคุณหาอย่าได้ขาดสมหวังสัพพะกำลังยังเต็มดียังเก่าอมสุธิสว่าโหมเจ้า
เดี๋ยวลง สาธุ
ก็หมอมีจะให้เงาหัว
ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ยายเฝ้ากินมานี่ติ
ขอบคุณครับ